สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์การ์ดมาใหม่นะครับ วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมนะครับ อีเวนต์นี้นะ เริ่มอีเวนต์นะครับ ก็เป็นการ์ดจิฮิโร่ชุดว่ายน้ำนะครับ นะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ skill เอาจี้ติดตัวก่อนแล้วกันนะครับ จี้ติดตัวเป็นทีมนะครับ จี้ติดตัวนี่เหมือนเอเรียลเลยนะ แบบตกมือตัวเองแล้วได้บินนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์นี่สูงมากนะ 29% นะครับ <laughs> คือบินว่อนเลยปะ 29% นะครับ และ skill ก็เป็นบินด่วนนะครับ ก็เล่นตัวนี้ก็ต้องใส่หมวกกล่องบินนะครับ ต้องใส่กล่องบินนะเนี่ย ก็ ตกมือตัวเองนี่ก็นะ 29% ถือว่าสูงมากครับ ก็หาได้จากลูกบาศก์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะ คือ ไม่ต้องรีบหาก็ได้นะ ตัวนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะเอามาแจกนะครับ รอสัก 2-3 อาทิตย์มันก็น่าเอามาแจกง่ายๆหน่อยนะ แต่ช่วงนี้มันตอนนี้ buff มันโหดมากครับ คือ buff เป็นรถแท็กซี่ 100% นะครับ หลังจากบินเสร็จนะ แท็กซี่ 100% นะครับ คือเอาไปเล่นนี่เกียนนะครับ หาได้จากการซื้อแพ็กการ์ดนะครับ ลูกบาศก์นะครับ 200 เพชรนะครับ ต้อง 6 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ไปลุยเลยครับพี่น้อง เค ไปยาวๆครับพี่ 6 ชั่วโมงมา 2 อันเลยเว้ยเฮ้ย เอาละ พอก่อนพอก่อน คือลูกบาศก์นะครับ burn เพชรละมากนะ แป๊บเดียวนี่ไปหมดเลย <laughs> ต้องใช้ระมัดระวังหน่อยนะ มัน burn เพชรแล้วจริงๆนะเนี่ยลูกบาศก์เนี่ย บางคนก็เปิดไอ้กล่องไอ้ไม่ต้องรับประกัน 6 ชั่วโมงก็ติดนะครับ ติด 6 ชั่วโมงเหมือนกันนะ มีโอกาสติดเหมือนกัน แต่น่าจะน้อยหน่อยนะ อ่ะ อันนี้ซื้อแพ็ค 200 เพชรนะครับ มันจะได้แถมนะ แถมเป็น การ์ด 6 ชั่วโมงนะครับ แพ็คละอันนะครับ มันจะแจกนะ นะครับ นี่ไง อ่ะ นะครับ ไป ลุย อ่ะ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเราอยู่ใส นะ 6 ชั่วโมง เจอละ มา ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> ปึ๊บ เอ้ย เย็ดเค6 ชั่วโมง นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่า ไม่ต้องรับประกัน6 ชั่วโมงก็มีโอกาสติดนะครับ อย่างนี้พอมีลุ้นหน่อยนะ ถือว่าเยี่ยมนะอย่างนี้ ไป เปิดไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ เรียงกันไป อ่ะ50 เพชรก็ยังดี <laughs> จึ๊บ เอ้า อาเทน่า เอสมาได้ไงอ่ะ โอ้โห นึกว่าจะได้เอสบวกเนี่ยเอามาเจาะรู <laughs> มิวนี่ มาบ่อยมาก ต้องเอา6 ชั่วโมงใช่ไหมนะถึงจะได้ S บวก อย่างนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เปิดแล้วกันนะครับ 50,000 ทองอะ <laughs> เหมือนจะรวยทองไหมเนี่ยวันนี้ ต้อง6 ชั่วโมงเท่านั้นมั้งเนี่ย ถึงจะได้ S บวกนะครับ ถ้าไม่6 ชั่วโมงก็น่าจะได้ S นะ อ่ะ50 เพชรมารัวๆเลยจ้ะ โอ้ 200,000 อย่างนี้พอได้หน่อยนะ 200,000 โอ้โห รวยแล้วกู <laughs> อ่ะ จัดต่อแล้วกันนะครับ อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว อีกสักหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ โอเค เผลอแป๊บเดียวนี่ไปหมดนะครับเพชร เอาจริงๆยังไม่ต้องรีบก็ได้นะ รอมัน 2-3 อาทิตย์นะเดี๋ยวมันก็แจกนะ แจกง่ายกว่านี้นะครับ แต่ถ้าได้ตอนนี้บัฟมันโหดมากนะ แท็กซี่ 100% น่ะ คือแบบเถื่อนมากอะ <laughs> อ่ะ ไป ต่อแล้วกันนะ อ่ะ ปึ๊บ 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 อ่ะ แลกกล่องอัญมณีเลยแล้วกันนะครับ จะมีคุมเต่าให้เราสักอันไหมเนี่ยแลกไปขนาดนี้ นะครับก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มไป พันกว่านะ ก็ได้เอเรียลมาแล้วนะครับ ถึงไม่ได้ไอตัวใหม่ผมเอาเอเรียลมาก็น่าจะโอเคนะ ครับก็เพิ่งได้เอเรียลมานะสดๆร้อนๆนะครับ อ่ะ รอก่อนละกัน6 ชั่วโมงลูกพ่อ พ่อขอเปิดอันนี้ก่อนละกัน อุ้ย100 เพชร อย่างนี้พอได้หน่อยนะ ยังพอได้ทุนคืนมาหน่อย เดี๋ยวเรามาดูทองกันดีกว่านะครับหลังเราเปิดลูกบาศก์เสร็จนะว่าจะได้มาเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะได้ประมาณล้านขึ้นนะฮะ บางคนดวงดีก็เปิดลูกแรกก็เจอนะอย่างนั้นผมก็อิจฉาเนี่ย <laughs> คือดวงดีไปไหนอะลูกเดียวเจอเลยอะโอ้โหสุดยอด ทองน่าจะได้ล้านกว่าครับนะ ได้มา100ก็อะ ยังดีนะ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอกาสติด6 ชั่วโมงนี้ยากมาก แชป แสนทอง <laughs> รวยทองละงานนี้ ชึบ ชึบ หายากเหมือนกันนะเนี่ย6 ชั่วโมง เปิดอันนี้เล่นดีกว่า มันจะมีห้าเหลี่ยมให้เราไหมเนี่ยเปิดอย่างนี้ ไม่มาเลยเว้ยห้าเหลี่ยม เฮ้ยอันนี้ไม่มาจริงนะเนี่ย สักหน่อยเถอะห้าเหลี่ยม คุมเต่าไม่มาเลยอะ ได้แต่ค่าผ่านทางอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้โหสุดยอด <laughs> ไม่มาจริงอะ โอ้ โอ้ โหถ้าจะไม่มาขนาดนี้เนี่ย คุมเต่าสักอันเถอะพี่ มาจะส่วนลดการซื้อต่อ โอ้โห ค่าก่อสร้างถูก <laughs> มาจังนั้นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ไม่มาจริงครับพี่น้อง ไม่ได้จริงนะเนี่ย ได้แต่ไออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เจ็ดเค เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ 18 กล่องนะครับ มาอันนึงนะ ห้าเหลี่ยม อย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย นะครับ อย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนะ อันนี้ผมเปิดเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ นะ มีสูตรหนึ่งเขาบอกมานะครับว่าถ้าเราไม่อยากได้ตัวซ้ำให้เราเอาการ์ดนั้นนะเอาไปเจาะรูนะ งั้นผมก็จะมาลองดูแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราได้มิวกับอาเทนาใช่ปะ นะ สูตรนี้เขาบอกมานะ อันนี้ผม ก็มาลองใช้แล้วกันนะ เขาบอกว่าจะได้ตัวใหม่นะครับ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า มิวเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มาเยอะจัดอะ นี่ปะอาเทนา S บวกเหรอ เห็นมันขึ้น S มิว อ่ะ ไปเจาะรูแล้วกันนะครับ ผมเจาะให้แอเรียลผมแล้วกันนะ มา มึงอย่ามาเลยอาเทนา ไปซะ ไป ออกไป <laughs> เจาะไปก่อนแล้วกันครับ ติดคูณ2เลยอะนะครับ อ่ะ ก็ดี โอเค ไป อันนี้สูตรเขาบอกมานะว่าถ้าไม่อยากได้ตัวซ้ำให้เอาไปเจาะรูนะ อ่ะ ลุ้นนะเนี่ย เหลือลูกนึงเนี่ย <laughs> ร้อยคิตตัน มาทำไม อ่ะ 200,000 เปลี่ยนเป็น200เพชรจะได้ไหม อ่ะ ลุ้นแล้วกันนะครับ ลูกนี้นะ ชึบ ได้ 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 ไอ้สัส <laughs> ไม่ได้จริงครับ โอ้โห หมดแล้วมั้ง ได้มาเท่าไหร่เนี่ยทอง ได้ทองมา1.5 ล้านเลยเหรอ ทอง1.5 ล้านนะครับ นะ ก็โอเคครับ จัดอีกสักหน่อยปะ <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าเอเรียลให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เพิ่งได้มานะครับ อ่ะ ก็ ถ้ามันจะยากขนาดนี้นะ1 ใน 10นะครับ ใช่ไหม1 ใน 10ป่ะ ดูก่อนนะ น่าจะ1 ใน 10ป่ะเนี่ย1 ใน 10นี่ก็ยากนะ น่าจะ1 ใน 10อะครับ นะ ก็โอเคแล้วกันครับ อีเวนต์นี้นะครับ ผมมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยว ถ้าผมเซียนจริงๆ เดี๋ยวผมจัดเลย เอาแม่งให้หมดเลย <laughs> หมดตัวเลยอะ ถ้าเซียนจริงๆนะ ถ้าไปเจอมาแล้วมันโหดนะครับ ก็จะลองจัดแล้วกันนะ เอาให้หมดตัวเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะ มาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะ งั้นลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ เจอใหม่คลิปหน้าครับ